สวัสดีเพื่อน FC โชคดี ชาแนล ทุกท่านนะครับ ก็กลับมาพบกันนะครับ ช่วงนี้แอดก็ว่างเว้นนะครับเนาะ เนื่องจากมีภารกิจมากมายนะครับ แล้วก็ต้องไปถ่าย MV เพลงเนาะ เพลงใหม่ก็สองเพลงใกล้จะเสร็จแล้วนะครับเนาะ มีการแก้ไขก็เลยช้านะครับ เลยไม่มีเวลาวิ่งหาคลิปเนาะ เพราะมันก็ต้องใช้เวลาในการเดินทางนะครับเนาะ ก็วันที่ 2-3 พฤศจิกายนนี้นะครับ ก็อนุโมทนาบุญกับท่านอาจารย์วีรชัยเนาะ ก็มาเป็นเจ้าภาพทอดกฐินเนาะ มาจากกรุงเทพฯ แล้วก็ชลบุรีเนาะ ก็เป็นเจ้าภาพทอดกฐินสร้างโบสถ์นะครับเนาะ ยังไงก็ต้องขออนุโมทนาบุญ และกับเพื่อน FC ทุกท่านด้วยนะครับ และก็ฝากผลงานเพลงใหม่นะครับ ไว้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้นะครับ เข้าไปรับชมเพลงอื่นๆ ได้นะครับ ในช่องแอดนะครับ แอดก็เฝ้าตอบคอมเมนต์อยู่นะครับ สวัสดีครับน้องแอน
สวัสดีค่ะ
โอ้ย ยังไงงวดที่แล้ว เฉียดไปแต้มหนึ่ง
แต้มหนึ่ง ห้า โอ้โห อะไรนะ 752 มันออกอะไรนะ
62
มันออก 662 962 บ่
962 เออ มาแต่ตัวเดิมเนาะ
มาแต่ตัวเดิมเนาะ
โอ้ย 52 กับ 62 ก็ไม่ได้ไกลกันเนาะ
ใช่ จะออก 52 ให้ก็มาออก
ก็ถือว่า แล้วยังไงงวดนี้ครับ ได้ข่าวว่า โอ้โห ฝันใช้ได้ทีเดียวเนาะ
ฝันดีอยู่นะ คิดว่าฝันดีอยู่แหละ เอาฝันแรกเนาะ
จ้ะ
ฝันแรกไปซื้อของกับแฟนที่ตลาด แต่ว่าไปคนละคันนะ รถมันมีสองคันใช่ไหมล่ะ แฟนนะขับคันเก่าคันสีขาว ส่วนหนูก็ขับคันสีดำคันใหม่ ทีนี้ขับไล่กันมาตามทางถนนใหญ่นั่นแหละ พอขับมายังไงไม่รู้ไปเจอด่านตำรวจ แต่หนูอะขับพ้นมาได้ แต่แฟนอะโดนจับ
อ๋อ
เออ โดนรถคันนั้นน่ะโดนจับ เขียนใบสั่งให้เลย ตำรวจเขียนใบสั่งให้รถคันนั้นน่ะ ใช่ ทะเบียนเขาก็ 897 ไง
อ๋อ
โดนจับ ทีนี้พอเมื่อคืนเนี้ยมาฝันอีก ฝันมีผู้ชายแก่ๆ นั่นแหละ เขาเรียกให้ไปทำบุญที่วัดจ้ะ เขาเรียกไป ทีนี้เราก็นั่งรถไปนั่นแหละ แต่ก็จำไม่ได้หรอกว่ารถอะไรเนาะ
ครับ
ทีนี้เขาบอกว่า ไปถึงหน้าวัดแล้วให้มองตรงประตูวัด เขาว่าอย่างเงี้ย พอมองเข้าไปเห็นเป็นพญานาคตัวเป็นๆ เลยนะ ไม่ใช่รูปปั้นนะ เลื้อยไปอะค่ะ เลื้อยไปแล้วไปขึ้น เลื้อยไปไปขึ้นบนแท่นปูนอะที่ไว้สำหรับปั้นรูปปั้นอะ แต่ว่ามีชีวิตนะ พญานาคองค์นี้น่ะ ทีนี้มองไปเห็นหกตัว
เห็นตรงไหน
เห็นตรงหน้าท้องพญานาคอะค่ะ
เอาแล้วยังไง เขาขึ้นชูคออย่างเงี้ยเหรอถึงได้
เลื้อยแล้วก็ขึ้นชูคออย่างเงี้ย
อ๋อ เห็นได้ท้องจากคอลงมาใช่ไหม
คอลงมากึ่งกลาง คือก็ท้องนั่นแหละ ก็ลงมาจากคอแล้วเนาะ เห็นหกตัวเลย เห็นเลข 897 899
897 899
ใช่ค่ะ
เป็นสีอะไรฮะ
สีดำ
เหรอ
ตัวหนังสือสีดำไม่ใช่สีแดงนะ ทีนี้คนแก่คนนั้นเขาบอกว่าเห็นหรือยังเขาถามหนูอย่างนี้เนาะ หนูก็ว่าเห็นแล้วค่ะเขาว่าอย่างเงี้ยถ้าอย่างนั้นไปเสี่ยงโชคเอากับผู้ชายผิวสีดำนะเขาว่าอย่างเงี้ย
ในฝันคือพญานาคมีชีวิตเนาะ
มีชีวิตค่ะ
แต่พญานาคคือไม่ได้พูดอะไร
ไม่ได้พูดเลื้อยไปก็มีคนแก่คนนั้นเขาบอกแล้วเนาะ ใช่
เขาบอกว่าเห็นแล้วใช่ไหม
ใช่ทีนี้พอเห็นแล้วเขาก็บอกว่ากลับได้แล้วเขาว่าอย่างเงี้ย หนูก็กลับมาแต่กลับมาปุ๊บมองไปที่ระหว่างหน้าวัดน่ะ จะมีศาลาริมน้ำคนมาไหว้เต็มเลย มาไหว้ขอพรไม่รู้ขอพรอะไรเต็มเลยคนมาเต็มเลย
แต่ไม่รู้วัดไหนเนาะ
ไม่รู้วัดไหนค่ะ ใช่
ก็แค่นี้เนาะ
แค่นี้แหละค่ะ
โอ้แต่บังเอิญเลขมันไปตรงกับทะเบียนรถที่โดนตำรวจจับ
ใช่ค่ะมันไปตรงกันไงก็เลยว่าโอ้งวดนี้ฝันขนาดนี้ก็ขอให้เข้าเถอะ
เนาะโอ้ยฝันดีนะ
ฝันดีนะ
เลขมาชนกันแล้วก็เห็นเลข
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวทวนหน่อยเลขอีกทีเนาะทะเบียนรถ
เปลี่ยนรถคันที่โดนจับ897ค่ะ
897แล้วเห็นเลขที่
ท้อง
พญานาค
องค์พญานาค897 899ค่ะ
897 899
ใช่ค่ะ
อ๋อก็ต้องตัดเล่นเนาะ3ตัวข้างหน้าข้างหลัง
หนูมาปริศนาหน้าท้องไงกลัวมันจะออกเหมือน053หน้าประตูบาดาลน่ะ
อ๋อ
เลขหน้านั่นน่ะเนาะหนูก็ดูเลยหาเอาทั้งเลขหน้าเลขท้ายไว้เลยกันไว้
ตัดโอ้แล้วไอ้899จะกลับหัวเป็น866ไหมเพื่อน FC น่า
ก็ต้องกลับอยู่แล้วค่ะ
เนาะ
ใช่
ช่วงนี้เลข6มาแรงมากเลข6กับเลข9
ใช่ 66ค่ะ66 86อะไรก็ซื้อไป
จะเป็น896ได้ไหม <laughs> น่าคิด
น่าคิดเนาะ
เนี่ยน่าคิด
ใช่896เนาะ
อ๋อแค่นี้เนาะ
แค่นี้ค่ะ
เอาละครับเพื่อน FC ครับวันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นคลิปแรกของงวดนี้นะครับสำหรับเรานะฮะ <laughs> ยังไงก็ถือว่าเป็นฝันดีมากเลยนะครับทุกอย่างถือว่าเป็นฝันจริงนะครับ
ค่ะ
ที่เป็นความฝันจริงๆนะครับไม่ได้แต่งเรื่องขึ้นมานะครับยังไงเพื่อน FC ก็ลองเก็บไปพิจารณาดูนะครับว่าจะไปตรงกันที่ไหนอย่างไรนะครับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามนะครับเดี๋ยวยังไงเราจะมาลุ้นกันนะครับงวดนี้นะครับเลขน้องแอนนะครับเรามาดูกันว่ามันจะเฉียดแต้มหนึ่งเหมือนงวดที่แล้วหรือเปล่าหรือมันจะมา3ตัวหน้าหรือว่า3ตัวหลังยังไงก็ต้องตัดเล่นนะครับเอาละครับวันนี้ขอบคุณน้องแอนมากนะครับสวัสดีครับ